หัวชมพู เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามากูสงสัยมึงสุดแล้วไปนั่ง
เมียเมียบอกให้มาตกปลาเพราะว่าตลาดปิดแล้ว ใช่แค่นั้นแหละ
นอกจากไปตกปลาแล้วคุณไปไหนมาก่อนไหมก่อนหน้านั้น
เอ่อตอนแรกผมก็ไปหาลูกเด็กนะครับเอาขนมไปให้ใช่ครับก็คนเดียวกับไอ้ไอ้ฝรั่งนั่นแหละ
ลูกเด็ก ที่หอประชัยเอเดนว่ามีคดีฆาตกรรมบาบาบาโอเคแล้วคุณสกายก็เป็นคนนำนำไปแล้วเราก็จะไปตรวจสอบที่นั่นเราก็จะให้แบบถามทีละคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ทุกคนน่ะมาที่สนเรามาสอบปากคำ แค่นั้นสอบปากคำไปเรื่อยๆทุกคนเลยส่วนอาจะมีทุกคนอ่ะทำตัวน่าสงสัยให้หมดเลยนะโอเคไหมยกเว้นแทน แทนทำตัวปกติเลยผมแค่มาอ่านหนังสือทำตัวติ่มๆแค่นั้นแหละ
โอเค
อืมมาสองสองหนึ่งอืม
พี่ดีม
อืมเข้ามา
เปิดประตูให้หน่อย
เข้ามาเลย อืม
พี่ดีมพี่ดีมโอ้แบ่ง ไม่แบ่งเลยแล้วอะ
อ่ะเอาเลยกิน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 
น้ำ
อืม
อม อืมอร่อยมาก
อืม
แต่ก็วันนี้
อร่อยเนี่ย
อากาศดีอยู่แล้วนะ
โดนัทอยู่ไหนหมดอ่ะ
อ๋อไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่กูไม่ได้มาเรื่องนี้ดีกว่า
อืม
อันนี้มีคนแจ้งเหตุมาพี่
ว่าไงว่ามาเลย
มีคนแจ้งว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นที่แถว
อ่า
แถวหอพักชายเอเดน
หอพักชายเอเดน
Yes
ชิบหายแล้วใส่ใส่เครื่องแบบรีบไปเร็วๆๆมีคดีเลยนะ
เครื่องแบบ
เอากูใส่อยู่แล้วนี่หว่า
เอ่อคดีฆาตกรรม
ฆาตกรรมโอเคอยู่แป๊บนึงขอวางแก้วเบียร์ก่อน ไปจ้ะไปไปรีบโคสกายก่อนไปเร็วๆไม่มีเวลาแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปกำลังไปกำลังไปโอ้ยแล้วตำรวจที่นี่หายไปไหนหมดเนี่ยบอยไปไหนเนี่ย ไม้ออมสินไปไหนหมด
ลางานครับ
โอ้ยตายแล้ว ขึ้นรถคันไหนดีนะคันนี้นำเลยคุณสกายนำเลย ไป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  ฝนหยุดตกพอดี
ไปไป
ไปไปไปขับดีๆเนี่ยคุณสกาย
โทรมาเมื่อสามสิบนาทีแล้ว
สามสิบนาทีที่แล้ว อืมก็ประประประมาณเวลาสามทุ่มครึ่งตอนนี้สี่ทุ่มแล้วโอเคไปลุย ชั้นชั้นไหนนัดเขาได้แจ้งไหม
ไม่เขาไม่ได้แจ้ง
งั้นเอาเอาจริงดิ
จริง
คุณหยุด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 ถือมีดอะไรเนี่ยหยุดหยุดหยุด
เฮ้ย คุณทำอะไรเนี่ยคุณ
เออผมผมหันหันหันนมปังอยู่ครับผม
ไปเลยให้มันคุณโลกเนี่ย นัดตรวจตรวจสอบจะมีศพหรือเปล่าตรวจสอบให้หน่อย
ได้เลยได้เลยอุ้ยหนังโป๊
ผม
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหนังโป๊อะไรวะ
ไม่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 
อะไร
คุณทำอะไรเนี่ย
ผมผมหันนม
คุณคุณทำอะไรอะคุณ มีพิรุธมากเลย
หันนม ว่าผมพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมีมีอีกห้องนึงได้ไงเนี่ยคุณสกายไฟมีไฟไหม
โอ้โห
คุณคุณคุณเป็นใครครับ
ไม่มีเลย
ไอ้นี่แน่ๆเลยเนี่ย
คุณคุณคุณเป็นใคร
ผมเป็นตำรวจ
ผม
เฮ้ยในนี้มีถุงยาง
ผมผม ผม
ในนี้มีถุงยาง
ผม
ลงหาศพไม่ใช่ถุงยางอีกว่า
<laughs>
คือคุณไม่
อ่า
ไม่มีไม่มี
มา
ยังไง
เคลียร์
อะไร
คุณมากับผม
เคลียร์
นะครับผม
ด้วยครับมากับผมด้วยครับ
ฮะ คุณคุณครับคุณครับผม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 
มาสอบปรับ มาสอบปากคำครับ
ผมไม่ไม่ได้ลกลก
ให้ อ่าอ่าผมผมรู้แต่ให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วยโอเคไหม
ผม
ครับ
ครับ
ตามผมมา เฮ้ยคุณหยุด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 ทำตัว
ดีม เฮ้ยคุณ
ผิดปกติ หยุดเลยคุณ
ผิดปกติแน่อยู่นิ่งๆ ขอความร่วมมือนะครับผม
เดี๋ยวผมถามผม ผมเออใช่ให้ความร่วมมือด้วยอ่าผมถามก่อนนี่หอพักชายเอเดนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
เออไอเดี๋ยวไอ้นั่นหายไปแล้วไปตามมันสิ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หนุ่มไปไหน ชิบหายแล้วไอ้นั่นแน่นอนไอ้หนุ่มไปไหนของมันวะ
นุ่มเห็นไหมวะ
ข้างบนบ้างไม่
ไอ้ไอ้หนุ่มมานี่ ผมยิงนะ ให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ผม
ผมบอกให้คุณตามมาไง
ผมมาเอาขนมปังผมมาเอาขนมปัง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ คุณสกายมีไฟไหม หาไฟก่อน โอ
ต้อง
ไฟไฟ
้ย
อันหนึ่งอันหนึ่ง
จริงด้วยนะตายได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โห มันปาดคอเลยนี่หว่า
นัด
เชี่ยหน้าตา
ไอ้ไอ้ไอ้ฝรั่งคนนั้นน่ะมันถือมีดอ่ะสงสัยไอ้ฝรั่งคนนั้น
เอ้ยฝรั่ง ไอ้ฝรั่งนั่นถือมีดมันต้องเป็นคนทำแน่เลย
คุณสกายไปไปคุมตัวคุมเออไปไปคุมตัวไอ้ฝรั่งนั้นมาก่อนผมสงสัยมันละอ่า
ฉะ
กูว่ากูน่าจะเจอฆาตกรตัวจริงละ เราจะลงไปยังไงดีเนี่ยทีนี้
ฉะ
ลงไปจะตายไหม
ถ้าเราโดดไปเราเจ็บ
อ่าคุณสกายพาพาคนอื่นลงไปข้างล่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมลงไปกันนัดเองตรงนี้
โอเค
นัดนี่ไงทางลงดีๆมีอยู่
no
ไอ้ อุ้ย
ฮึบจึ๊บ อืมนั่นแหละเจ็บขาอยู่ดี
อุ้ยโอเค
นัดถือปืนด้วยถือปืนด้วย นี่ไม่โอ้ชุดเกราะไม่เอาปืนมาละงั้นคอยถ่ายรูปเอาแล้วกัน
ผมไม่มีปืน โอเค
ตามเลือดไปเลย อ่ากูได้เจอฆาตกรตัวจริงละ อ่าตามเลือดมันไปอ่า กูเจอมันแล้วหยุดอย่าขยับ
แน่นอน
เฮ้ย
ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนหยุดเลยไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้คุณ
กูรู้เลยว่าเป็นมึงแน่นอน
อะอะอะ
นะ
แน่นอน
อะไรเหรอครับ
ไม่รู้เตรียมไปสอบปากคำไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นตำรวจ
นี่
แล้ว
ผมเป็นเป็นตำรวจที่นี่
แล้วคุณเอาปืนมาจ่อผมทำไมอะ
ไปไปลองนู้น เอาคุณสกายมานี่หน่อยคุณสกายมานี่หน่อย ผมผมว่าผมว่าคุณสกายผมว่าผมเจอฆาตกรตัวจริงแล้ว
ไม่
ผมผมคุณ
นั่นแหละแน่นอน
เดี๋ยว
คุณสกายสงสัยไหมทำไมมันถึงต้องมาตกปลาตรงนี้และอีกอย่างเลือดอ่ะเนี่ยมันมาถึงตรงนี้เลยนะคุณสกายดูดิ
เอ้ย
นี่ไง
เดี๋ยว ถ้าคุณสงสัย
ว้าว
อ่าไม่ต้องห่วงมีกล้องวงจรไม่ต้องห่วงอ่ามีทุกมีครบ
ผมอะ โห
เออ
เลย
อ่า
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
หลักฐานพร้อม
ไม่ใช่ผมนะ
ไม่ต้องห่วง
หลักฐานพร้อม
แล้วนี่อันนี้อันนี้คือในในในหอพักเอหอพักชายเอเดนเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยตึกเนี้ยตรงเนี้ย
เออ ใช่ใช่ครับ
น่าจะใช่
ใช่เหรอ
เอ็กซ์ห้าลบเอ็กซ์สอง
อะ
มันยากจังว่า
เอ้ยเอ้ยคุณคุณ
เออเขาเป็นนักเรียนนะ
เอ้ย
อ่าน้องน้องครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรกันเหรอครับ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวน้องได้แบบว่าสามสิบนาทีที่แล้วน้องได้สงสัยอะไรไหมแบบมีอะไรมีเหตุเกิดอะไรกับตัวน้องบ้างไหม
ผมอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่เลยพี่ไม่เห็นอะไรเลยนะ
อ่างั้นน้องให้ความร่วมมือกับพี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวมาสอบปากคำแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ไปส่งที่นี่เลย
แป๊บเดียวนะพี่
ได้ได้ได้
มันรบกวนเวลาอ่านหนังสือผมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพี่รีบมาส่งที่นี่เลยนะเดี๋ยวพี่มาส่งทุกคนที่นี่เลยนะคือหนึ่งในนี้แหละมีฆาตกรแน่นอน
เอ้า เดี๋ยว
ไปขึ้นรถ
คุณตำรวจแล้วเมื่อกี้คุณเอาปืนจ่อผมอะแล้วทำไมน้องคนนี้คุณไม่จ่อล่ะคนเนี้ย
ออน
ก็ไม่รู้เหมือนกันมาก่อนไม่รู้ไปเร็ว
ผมผมไปได้ยังมันดึกแล้วอ่ะผมผมจะนอนแล้ว
ไม่ได้ใครใครฝ่าฝืนใครฝ่าฝืนผมจับเข้าคุกอย่างเดียวตอนเนี้ยเออคุณสกาย
เฮ้ยคุณต้องมาด้วยคุณ ฮะ
เดี๋ยวไปไปเช็คไปเช็คกล้องวงจรตรงหอพักชายเอเดนหน่อยดิคุณสกายไม่ใช่ตรงหอพักนะตรงไอ้ตรงข้ามมันเป็นเป็นสิ่งก่อสร้าง
ใช่
คุณ
อ่ะ
อืม
ไอ้ตรงหัวมุมปะ
คุณ
ใช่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 ฝากฝากเช็คให้หน่อยคุณสกายโอเค
คุณคุณไม่ไม่ต้องไปเช็คไม่ต้องไปเช็ค
อ่ามึงก็สงสัยมึงเนี่ยไม่ต้องให้กูไปเช็คอ่าอันนี้ก็ถือมีดเดี๋ยวกูสงสัยหมดเลยตอนเนี้ย
อา
ไม่ใช่โอ้โห
มา เก้าอยู่ไหมเพื่อนยังอยู่ไหมวะเก้า
เก้า พอดีไหม
หลับโอเคปล่อยมันไป
สี่เก้า เอา วิ
อ่ะผู้ต้องสงสัยมานี่หน่อยครับมานี่มานี่มานี่เข้ามานี่เข้ามานี่นั่งมานั่งก่อนมานั่งกันครับไปนั่งไปนั่งเอ้ยแล้วอีกคนนึงไปไหนวะหรือไม่ใช่นี้วะ
มีแค่นี้นี่
ใช่ไหมมี
หรือเปล่า?
งั้นเอาคนแรกก่อนเลยแล้วกันงั้นเอา
เฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าถือปืนอย่าถือปืนเฮ้ย
คนไหนเฮ้ยเฮ้ย
ผมผม
งั้นเอาคนนี้ก่อนเลยแล้วกันมานี่มากับผมหน่อย
อ่ะเออครับผม
น้องน้องสุดหล่อเข้าไปก่อนไปนะเดี๋ยวคุมตรงนี้ให้หน่อยนะแล้วก็เอาฝากเช็คไฟเสียงอันนี้ให้ด้วยอัดทุกอย่างเลยอ่ะเข้ามาอัดเลยโอเคไฟโอเคโอเคผมจะถามไม่กี่ข้อแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยคุณไปนะถ้าเกิดผมไม่สงสัยคุณนะอ่าช่วงสามทุ่มครึ่งคุณได้ไปไหนบ้างไหมในนั้นอ่ะในหอพักอะคุณได้ทำอะไรบ้าง
ได้เลย
ผมนั่งเล่นคอมอยู่ครับผม
แล้วนอกจากเล่นคอมคุณทำอะไรบ้าง
ผมก็เดินเดินไปที่เตียงแล้วก็กลับมาเล่น
คือผมถามง่ายๆคุณคุณได้ออกไปจากห้องนั้นไหม
ซ้ำๆไปมานะครับ ไม่ได้ออกครับผม
อืมแล้วตอนนี้คุณได้เรียนอยู่หรือเปล่า
เรียนอยู่ครับ
อม อ๋อเออมันก็ไม่น่ามีอะไรน่าสงสัยนะเพราะว่าตอนสามทุ่มครึ่งก็ไม่ได้ไปไหนอ่าแล้วคุณได้รู้จักกับผู้ตายไหม
อืมผมตั้งแต่เรียนมาผมไม่รู้จักใครเลยครับผมเพราะผมออกจะอยู่กับคนเดียวครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวคุณออกไปข้างนอกก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมยังไม่ให้กลับนะเดี๋ยวผมจะรวบรวมหลักรวบรวมแต่ละคนอีกทีหนึ่งแล้วผมจะมาคุยอีกรอบหนึ่งว่าเป็นใครโอเคนะ
โอเคครับผม
โอเคไปนั่งรอได้เลยอ่าไอ้ฝรั่งมานี่มามาคุยกับผมหน่อยว่าไง
พี่เดียว
คุณ
พี่ก้าวตายเดี๋ยว
ไอ้ก้าวไม่เป็นไรมันยิงคุมอยู่
คุณคุณคุณตำรวจคุณตำรวจ
คุณ คุณด้วยท่านี้นะ
คุณคุณตำรวจไม่ไม่ไม่ตรวจกล้องได้ไหม
เออนะ ทำไมคุณไปนั่งก่อนคุณเนี่ยผมสงสัยคุณสุดแล้วเนี่ย
ผม
ไปผม
ผม
มันเสียเวลานะคุณผมสงสัยคุณกับไอ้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 หัวสีชมพูน่ะเนี่ยสงสารเด็กคนนั้นด้วยที่ต้องมานี่ด้วยเนี่ยผมสงสารสุดแล้วน่ะ
ผม คุณคุณฟังผมก่อน
อ่ะ อ่ะผมฟังคุณอ่ะผมให้เวลาฟังอ่ะว่ามา
ผมผมแอบเมียพาสาวเข้าห้องมา
อ่ะเดี๋ยวมึงพูดอะไรนะมึงเดี๋ยวมึงนั่งก่อนนั่ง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 นัดแอบเสียงอัดเสียงอยู่ใช่ไหม
ครับผม
อัดอัดอยู่อัดอยู่
เมื่อกี้
คุณคุณอย่าไปบอกนะ
โอเคผมจะไม่บอกแต่คุณต้องตอบความจริงมานะ
โอโอเค
อ่ะช่วงสามทุ่มครึ่งคุณไปไหนมาบ้าง
ผมผมผมพาสาวเข้าห้องมาเมียไม่อยู่
เออแล้วคุณจะโลกทำไมล่ะ
พูดพูดพูด
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับกรณีฆาตกรรมสักหน่อย
ผมผมพูดภาษาไทยไม่ชัด
อ๋อพูดภาษาไทยไม่ชัดแต่พูดไทยได้
ไม่ได้
พูดไทยได้ไหมอ้าวแล้วคุณพูดอังกฤษได้ไหม
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
แล้วมึงเป็นคนอะไรกันแน่เนี่ยฮะกูจะเอาปืนจ่อหัวมึงก็ตอนนี้เนี่ยแหละมึงเป็นอะไรเนี่ยหัวชมพูเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามากูสงสัยมึงสุดแล้วไปนั่ง
เฮ้ย
เอา
ครับ
ไปตกปลาตรงนั้นทำไมอืม
ก็ตอนแรกเนี่ยผมจะไปซื้อในตลาดนะแต่เมียเมียบอกให้มาตกปลาเพราะว่าตลาดปิดแล้วใช่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
อืม แล้วทำไมต้องเป็นตรงนั้น
เพราะมันใกล้บ้านผมสุดแล้วไงตึกใหญ่ๆสีขาวๆอ่ะนั่นแหละบ้านผมเอง
แล้วสามทุ่มครึ่งนอกจากไปตกปลาแล้วคุณไปไหนมาก่อนไหมก่อนหน้านั้น
เอ่อตอนแรกผมก็ไปหาลูกเด็กนะครับเอาขนมไปให้ใช่ครับก็คนเดียวกับไอ้ไอ้ฝรั่งนั่นแหละ
ลูกเด็ก หึ
ก็
ลูกเด็ก
ใช่ครับโอ้ยผมอายุแกแล้วผมเป็นมาเฟียใช่ครับ
มึง เออกูก็กูสงสัยมึงสุดแล้วอ่าแล้วมึงรู้จักกับผู้ตายไหม
โอ้ยผมยังเห็นหน้าผู้ตายเลย
ผู้ตายไม่เคยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมแล้วมึงถือมีดทำไมเนี่ยโอเค
อ่ะผม
มึงออกไปข้างนอกกูสงสัยมึงสุดแล้วเออเอาอาวุธออกมาให้หมดเลยมีอะไรอีกเอามา
อ่ะ อ่ะผมไม่ อ่ะ ทั้งตัวผมมีแค่นี้แหละ
ยึด โอ้โหของเถื่อนทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอ้ยแต่ปลาผมขอคืนได้ไหมเดี๋ยวเมียด่า
โอเคเอาไป
ขอบคุณครับ
อืมเอากระติกเอาเอาเบ็ดไปด้วยอ่ะเออเบ็ดมึงอาจจะใช้ฆ่าคนก็ได้นั่นน่ะเอามาด้วยเอามาก่อน
ผม
มึงอาจจะเอาเบ็ดฟาดคอก็ได้เพราะมันศพแม่งคอขาดเลยไป
ผมไม่ช่วยเมียอย่างเดียวอะเบ็ดอะ
เออกูรู้ว่ามึงช่วยอย่างอื่นด้วยเมียกับเมียน่ะอ่าน้องสุดมาเดี๋ยวพี่รีบไปส่งเลย
ครับ
ไปนั่งเลยอ่าน้องตอนสามทุ่มครึ่งน้องได้ไปไหนมาไหม
ผมอ่านหนังสือตั้งแต่เลิกเรียนเลยพี่
อืมแล้ว
ใกล้มีสอบแล้วอะ
แล้วในหอพักเนี่ยแบบสนิทกับใครบ้างไหม
ไม่เลยพี่ไม่ค่อยคุยกับใครเลยปกติอ่านแต่หนังสือ
แล้วเคยเห็น อ๋อเหรอแล้วเคยเห็นหน้าไอ้ไอ้สามคนนั้นไหม
เคยเห็นแค่ฝรั่งอะผ่านๆอะแต่ไม่ไม่เคยคุยกันเลยพี่
อ๋อ อืมแล้ว คิดว่าแบบสงสัยใครไหมว่าแบบใครจะเป็นมีสิทธิ์ที่จะเป็นฆาตกร
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ผมอ่านแต่หนังสืออยู่ในห้องอะ
แล้วผู้ตายนี่รู้จักไหม
ไม่เลยพี่ผมแทบไม่ค่อยรู้จักใครเลยอะ
อืมงั้นโอเคงั้นน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละก็เดี๋ยว เชิญออกไปข้างนอกกันแล้วกัน น่าเดี๋ยวพาทุกคนกลับบ้านแล้วเดี๋ยว รอรวบรวมหลักฐานอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปทุกคนสี่คนอะมามึงขำอะไรมึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอบนี้มึงปล่อยกูปล่อยมึงไปได้นะแต่วันวันพรุ่งเนี้ยมึงเสร็จกูแน่กูได้จับมึงแน่ไม่ต้องห่วงไปนัดคุมตัวด้วย ไป
โอเค
เอาคุณสกายไม่ได้เรื่องเลยเลยอะแบบสมสฮะ
ดีม
ว่าไง
ได้ได้วิดีโอมาแล้ว ดูว่า
อ่า โอเคเดี๋ยวสี่คนนี้มานั่งก่อนนะมานั่งมานั่งมานั่ง มามานั่งก่อนมานั่งก่อนมานั่งก่อนเออไอหัวชมพูมึงเสร็จกูแน่อ่านั่งนั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งอยู่
เฮ้ยไปไหน
พอ
อยู่
มานี่
อยู่
รู้
ไอ้หนุ่ม
อยู่อยู่ซิดข้างใน
โอเคเอาทุกคนมาดูนี่ก่อนไหมคุณสกายแฟลชไดรฟ์
นัดเก้านัดนัดนัด
อ่ะ
มามามาอ่ะเสียบเลยคุณสกาย
อ่ะ มาเดี๋ยวใส่ให้
อ่าได้รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวได้รู้เรื่อง ไหนๆคุณสกายไฟล์แฟลชไดรฟ์ใช่ไหม
ใช่เออโทษ
เอ้าคุณจะเอาออกทำไมล่ะ
เปิดดึงเปิดได้
โอเค ทำไมนะ อ่า ซี ซี ที วี วิดีโอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสกายคุณสกายได้ดูหรือเปล่าอ่ะหรือดูพร้อมผมอยู่ตอนนี้
ก็ดูพร้อมกันเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วคุณสกาย
ทำไมอ่ะ
ชัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ชัดเลยไอเด็กคนนั้นมันเป็นฆาตกรมันหนีไป
โอ้ หน้าตา คุ้น
เฮ้ยมัน
เดี๋ยวมันหนีไปแล้วเฮ้ยไปจับมัน
คุณตำรวจมันไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วมันไอเด็กคนนั้นคือฆาตกรโอ้
เอ้า
ๆเก้าเก้าตามไปเร็ว
โหมันร้ายจริงๆ ขึ้นมาขึ้นมาทุกคนขึ้นมาเร็วเร็ว
เค้กน่าอร่อยดีนะ โอ๊ย
เร็ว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 ขึ้นมาสิไอ้ฝรั่งเดี๋ยวกูก็ชนมึงหรอกไอ้
ยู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 
ฝรั่งขี้นกไป
เมียน้อยยูเป็นเด็กไอ
โอ้ขอโทษไปไปจับมันเร็วๆไปจับเด็กมันเร็วๆ